ตุ่นมากับพอยต์ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม แอล แอล พี ซี คุ้มสุดถูกสุดใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี เท่านั้น หรือจะเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พับจี Valo Free Fire เกม Genshin Impact หรือเกมยอดฮิต เพียง add ไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมใส่แอดไว้ข้างหน้าด้วยนะฮะ ตุ่นมากับพอยต์คุ้มสุดถูกสุด แอดมินน่ารักพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุดอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับถูกคุ้มชัวร์สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับผม Small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาดูตำแหน่ง top lane กันฮะเกมนี้เป็น Pantheon top lane นะเจอกับอิราวิที่ top lane นะ Pantheon นะเข้าเลนมาก็ดันดันใส่ไปนะไอปลาหมึกเข้าระยะมาก็แทง Q ใส่ไปอะ Pantheon เนี่ยมันเป็นแชมเปี้ยนที่เก่งอยู่แล้วนะแล้วก็ spell เนี่ยเป็น Ignite มาเพราะว่าเราสามารถใช้ ulti แทน teleport ได้อะเอา Ignite มาก็จะ ดีเลยยืนเลนเก่งอะอืมแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องของการโดน gank นะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมมองว่า เล่นง่ายนะ jungle เป็นไอโชแกตนะ top lane เป็นไอปลาหมึก มันมัน gank ไม่ได้อยู่แล้วเนอะปะเออ gank Pantheon ยากมาก แค่แบบ dodge knock up ของไอโชแกตได้นี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรละอืมเพราะนั้นเกมนี้ผมว่าในเลนนี่คือหวานๆเลยนะ กดดันได้สบายๆเลยอะ โอ้ โดนแทงสวนไปฮะ stack สีแดงนะ แล้วก็กด skill E ใส่ไปฮะ auto แทง Q อีกหนึ่งรอบอะดีราวเลือดเหลือนิดเดียวนะ มีจาวานอยู่ใกล้โชแกตอยู่ใกล้ๆอะจะมีการได้กันก็ได้นะ แต่ว่าจาวานเจอโชแกตผมว่าจาวานน่าจะสู้ได้นะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรอะ ตีไปตีไปไอปลาหมึกมาใกล้ละแป๊ดสวยอู้ ว้าว โอเคได้ first blood มา Pantheon นะตอนนี้เลเวลหกเป็นที่เรียบร้อยนะมี ulti แล้วนะ เกมนี้เหมือนจะขึ้นเป็นสายแบบ fighter หรือเปล่านะ เพราะว่าไม่ได้ขึ้นเป็น item เจาะเกราะมา น่าสนใจน่าสนใจ เลนกลางอะ มีการ gank กันเกิดขึ้นนะ มากันสามคนเลยอะโอ้โหแล้ว Pantheon นะกระโดดลงมาจังหวะนี้แทงไอ้เคสเต้ตัวระเบิดไปเลยอะ โอ้ timing gank แบบดีจัดๆนะเลเวลหกปุ๊บลงมาได้ gank เลยนะโคตรดีเลย สิบนาทีตอนนี้ Pantheon เนี่ยได้เป็น item ดี วาย มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีจาวานะไล่ตีไออีราวอยู่ใกล้ๆอะมีโชแกตมารอซ้อนนะเอาละจังหวะนี้ โอ้ฝัดสวยอะฝัดหลบ knock up ของโชแกตมาได้นะ แล้วปาหอกใส่ราวไปราวตัวระเบิดไปเลยฮะ สวยงามอะแม่ โชแกต jungle นะ เล่นยากอยู่เหมือนกันนะ โอ้ Pantheon กระโดดลงมาจาวานกด ulti ครอบไอโชแกตไปนะโชแกตไม่มีแฟลชนะต้องปิดประตูก่อนนะ แล้ว Pantheon เข้าไปทำ damage ใส่โชแกตนะ พร้อมกับ auto E นะ และจังหวะนี้มี ignite ในการฆ่าไปได้ได้ double buff มานะ สวยงามมากๆอะว้าว Pantheon ดี วาย ก็น่าสนใจนะ วันนี้ใครได้ดูแข่งเอเชียนเกมบ้าง เออถ้าใครได้ดูเนี่ยก็น่าจะรู้นะว่าไทยแลนด์เราเนี่ยคือแตกพ่ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเคซันเต้เข้ามาคุกวงในแบบ สองหนึ่ง ไม่ถือว่ารูมได้ shutdown ของ Pantheon ไปอะ knock up ใส่จาวานไปสวยมากๆ จาวานต้องกดแฟดแล้วแทงสวนด้วยไม่แทงหนีเอ้านิ่งฮะ โอ้ แม่ สู้ไม่ถอยจริงๆนะ เมื่อกี้แฟดแล้วนะนึกว่าจะรอ cooldown แล้วแทงหนีแทงสวนเลยนะหน้าขมมอะ โอ้ ในเอเชียนเกมไทยเราก็แพ้มาเก๊าไปเป็นที่เรียบร้อยฮะน่าเสียดายมากๆนะเพราะว่าแข่งกันแค่โบหนึ่งอ่ะใครแพ้ก็คือกลับบ้านเลยอ่ะซึ่งแบบโหดมากๆนะเออแบบไปตั้งไกลแล้วกว่าจะไปได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะเราไปแข่งแค่แบบเกมเดียวอ่ะเออรู้สึกแบบ จุกนะจุกแทนเลย เพราะว่าตอนผมไปซีเกมเนี่ยได้เล่นหลายเกมนะได้เล่นประมาณสี่เกมห้าเกมอะไรเงี้ยเออถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ว่ามันก็ได้เล่นน่ะแล้วมันก็สนุกอะไรเงี้ยแต่ว่านี่ไปเกมเดียวอ่ะเน้นๆเลยอ่ะโอ้โห น่าเสียดายมากแต่ไม่เป็นไรนะถือว่าเป็นประสบการณ์นะคำปลอบใจที่แบบว่าโคตรดีไอ้ห่า กูไม่ต้องการประสบการณ์กูต้องการชนะ โอ้แล้วมี trade กันนะไม่ลาวนะ ดึง E โดนเมื่อไหร่เนี่ยรู้สึกว่าจะ trade เก่งกว่า Pantheon เยอะเลยนะ เอา แม่ item นี้น่าสนใจนะดีวายยังไม่เคยออกเลยตั้งแต่เล่นมา โอ้ อีลาวว่าเสีย skill E ไปนะทำให้ Pantheon เนี่ยได้จังหวะในการกระโดดเข้าใส่แล้วก็กด skill E กัน damage ได้เยอะมากๆโอ้โห แม่ timing งานยืนของเขานะหลบซ้ายหลบขวารออีลาวใช้ skill อะแล้วก็กระโดดเข้ามาฮุกวงในสวยงามมากๆอะ ว้าวโอ้ยนิดเดียวเพื่อน อือหือกระโดดสวนแบบผิวจัดๆอ๋อ แม่โชแกต jungle นะเล่นยากอะเล่นยาก จาวานมาแล้วจังหวะนี้ Pantheon กระโดดตามมาต่อโอ้โห แบก แต่เอเชียนเกมนะผมมองว่ามันแพ้แบบ แพ้ทุกทางนะ แบบฉันแพ้เธอทุกทางอ่ะเออที่ผมดูมานะคือ draft เนี่ยก็รู้สึกแล้วว่า draft สู้ไม่ได้เลย draft ยากมากที่จะสู้ไหวเออแล้วก็ skill play คือในแข่งเนี่ย solo queue กันแบบยับยับเลยนะซึ่ง มันเป็นภาพที่ไม่ควรเกิดขึ้นมากๆแบบในแข่งใหญ่ๆเรา solo queue กันนัวๆมันไม่ควรเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้นะในในการแข่งที่ไทยอ่ะแม่งโซโล่กันยับยับอยู่แล้วเออแต่ว่าพอไปเซิร์ฟนอกอ่ะ มันเป็นภาพที่ไม่ควรการโดน solo queue แล้วก็เรื่อง draft อะ draft ดูแบบ draft Thailand จริงๆอ่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นด้วยกับ draft เท่าไหร่ดูสู้ยากมากเลย นะจังหวะนี้ Pantheon นะ โอ้โห หนึ่งพันบาทแบบหวานเจี๊ยบ เขาไปฆ่าใครมาทำไม shutdown หนึ่งพันเลยไม่ได้ดูเลยน่าจะพี่เวก้านะจะไปศูนย์ห้าที่เราว่าน่าจะดูสู้ไม่ได้แล้วนะ ว้าวเขาเก็บ stun ไว้ฮะรออีลาวใช้ ulti นะแล้วก็พยายามที่จะทำ damage ต่อ Pantheon ก็หาจังหวะนั้น stun นะเพื่อทำให้มันไม่สามารถทำ damage ได้ ว้าวเขาไม่ stun เปิดด้วยนะไล่ตีก่อน ใช้ได้เลยนะมีเคซันเต้ teleport มาที่ top lane นะตอนนี้ Pantheon นะ ไฟกำลังจะขึ้นในอีกสิบวินะซึ่งไม่น่าจะทันนะน่าจะโดนไปตัวนี้นอกจากจะ dodge ได้โอ้โห ว้าว โหดว่ะ เกมนี้ เคซันเต้หลังจากที่ solo queue Pantheon ได้นะก็ดันป้อมแบบระเบิดเลยฮะแล้วจังหวะนี้มีการใส่เดี่ยวกันนะเป็นเคซันเต้ที่ตัดใจกด ulti ใส่พี่ Pantheon นะ Pantheon โดน knock up ไปนะดูเหมือนว่าจะไม่ไหวนะ fight นี้โอ้โห เก่งมาจากไหนอะเจอพี่เคซันเต้นะไม่ไหวสักคนนะ แม่สุดยอดตัวละครนะ สกอร์พอๆกันนะแต่ว่าแชมเปี้ยนดูสู้ไม่ได้แล้วแล้วจังหวะนี้จาวานแบบแท็กมือกับพี่ Pantheon นะแล้วขอมาเติมเพิ่มที่หลังอะโอ้แต่ว่าต้องหนีก่อนดีกว่า ดูท่าจะไม่ค่อย work อะ โอ้จังหวะนี้ Pantheon ตัดใจกระโดดลงไปอะไม่รู้ว่าตรงไหนเหมือนกันนะจอมันไม่เลื่อนนะแล้วโดดลงมาเจอวารัสไปเต็มๆนะตัดใจแฟดใส่แล้วก็ stun นะจุด ignite ใส่ไป solo queue อะโอ้โหโหดมาก ยี่สิบเอ็ดนาทีตอนนี้ item สองชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ item ชิ้นที่สองก็เป็นอ่า Black Cleaver นะก็เห็นตลอดนะ ใครที่เล่นสาย fighter เนี่ยส่วนใหญ่ชิ้นที่สองจะเป็น item ชิ้นนี้กันนะแล้วมีเคซันเต้มาปิดทางด้านหลังนะ item สามชิ้น item นำ Pantheon นะ Pantheon ต้องพยายามที่จะหนีก่อนนะติด stack สีแดงเป็นที่เรียบร้อยฮะแล้วตัดสินใจแทง Q ใส่ไปนะโดนเคซันเต้ ulti สวนกลับมาต้องกด E ก่อนเลยนะแต่ว่า damage ดูเหมือนกับว่าเคซันเต้จะปิดลงนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าจะรอดด้วยหรือเปล่าโอ้ไม่อะ จาวานะมา auto เข้ากด smite อะแล้วก็มี เซริยะมาเติมต่อทางด้านหลังนะโอ้โหฝั่งสีฟ้าเหมือนจะเข้ามาลึกเกินไปนะ แม่เป็น Pantheon นะที่ยื้อเวลาได้นานมากๆจนเพื่อนมาถึงนะโอ้แล้ว knock up โดนไปพร้อมกับมี ulti ของวารัสนะวารัสจังหวะนี้ต้องโชว์ละมา auto ไครัวๆอือหือ damage แรงมาก พี่โชแกะละหนอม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  นิ่ง โอ้ เป็นฝ่ายสีฟ้านะที่เข้ามาลึกเกินไปลึกแบบลึกสุดใจอ่ะ ก็นิ่งกันไปเลยฮะเพราะว่าฆ่า Pantheon ได้ยากมากเมื่อกี้นี้ หลังจากที่ทีมฝั่งสีแดงชนะ fight ไปนะก็ตัดสินใจเปิดบารอนนะแต่ว่าจังหวะนี้นะทีมฝั่งสีฟ้า teleport ลงมาสองคนนะแล้วมาไล่ฝั่งตรงข้ามไม่ออกไปนะ โอ้ต้องถอยก่อนนะเพราะว่าทีมฝั่งสีฟ้านะไม่มีโชแกตนะไม่มี jungle นะจาวบานกด อี คิว ลงมาแล้วพยายามที่จะ burst ใส่บารอนแล้วก็ smite บารอนไปได้อะไม่ต้องตกใจนะเพราะว่ามันยังไงก็ต้องลาได้อยู่แล้วแล้ว Pantheon นะก็โดดลงมาจังหวะนี้กลางวงอะอยากจะมาเติมเพิ่มแต่เหมือนกับว่า damage จะไม่เพียงพอนะเคซันเต้กด ulti ใส่พี่ Pantheon ไปแล้ว Pantheon dodge skill มาได้อะโอ้โหพยายามที่จะแทงสวนแต่ว่านิ่งอะโอ้โหแล้วเคซันเต้ knock up ใส่ โอ้ ผัดกันลุกผัดกันรับจริงๆนะโอ้ตูดบานหมดแล้วจังหวะนี้ ฝ่ายสีฟ้าหลังจากชนะ fight ไปก็ได้มังกรลมเป็นของรางวัลตอบแทนนะแล้วจังหวะนี้พี่เคซันเต้แบบเปรี้ยวจัดๆนะเลือดเหลือไม่เท่าไหร่อะแต่ว่าใจนี่คือแบบเกินร้อยวาระกด ulti ไปเกือบโดนนะ โอ้ มาแล้วโชแกน knock up ใส่ไปพร้อมกดเอเวอร์ฟอร์น่าจะเอาวานกด ulti ครอบโดนไปสองตัวพร้อมกับปักธงแทง knock up ไปอีกสองตัวตอนนี้ติดคอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหวารัสบอกกูนิ่ง มาแล้วพี่เคซันเต้ โอ้โห มี ulti ของนามิมานะ knock up โดนจาแว้นไปนะเอาแล้วทำไมมัน knock up จ่าแว้นนะ เออ ทีมเดียวกันไม่ใช่หรอ ถ้าเมื่อกี้เนี่ยมัน knock up ไปจาวานเนี่ย นะปล่อย Rift ที่เลนกลางนะทีมฝั่งโอ้ทีมฝั่งสีแดงก็ปล่อย Rift ที่เลนกลางนะแล้วก็ดันป้อมนะได้มาสองป้อมแล้วโชแกตนะ เลือดเยอะก็จริงนะแต่ว่าไม่มีเกราะอะ แหกหมดเลยครับป้อม โอ้โห สามป้อมแถม inhibitor นะส่วนเลนบนนะโอ้ นิ่ง แล้วเดินมาเจอกันนะจังหวะนี้โจทย์เก่านะมาแพนกับอีราวอีราว skill ไปไม่โดนนะตัดใจกด ulti แล้วแพนกด E โอ้โอ้โหแฟดลงแบบเซนจัดเอาแพนก็แฟดโอนนิ่ง เบอร์ ยี่สิบหกนาทีนะแม่งออกันอีกแล้วฮะมา มีการ teleport ลงมาของฝั่งสีฟ้านะจาวานเข้าไปคุกวงใน Pantheon ปาหอกไปแต่ว่าเกือบถึงนะแหมเคซันเต้มาทางด้านหลังแล้วแล้วตัดใจ ulti ใส่เซรีไปเซรียิงไม่เข้าเลยฮะแล้วเคซันเต้ knock up โดนไปสองตัวแบบพิวจะจัดแต่ว่าโดนโกงไว้นะ ทำให้ไม่สามารถกดอ่ากากอยได้อะ อ่ามาดีหลังจากชนะ fight ไปครับก็ตัดสินใจเปิดบารอนอีกหนึ่งรอบนะตอนนี้ Pantheon เนี่ยได้ item สามชิ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะชิ้นที่สามมาเป็น Ruined King นะแล้วกด stun ใส่ไปแทงใส่อีราวตัวระเบิดไปเลยฮะนามิ knock up สวยมากๆนะ โอ้เหลือเคซันเต้คนเดียวนะพยายามที่ฆ่าเซรีโอเคเซรีตายไปฮะโอ้แล้วเคซันเต้ถีบไปนั่นออกมาแล้วฆ่าไปได้ฮะเจ้าบาน knock up โดนไปสองตัวแล้วแพนผมไปไหนแล้วเนี่ย โอ้เวก้าแฟดเซียนจัด นิ่ง โอ้ย โอ้เอาละเอาละเอาละไม่ถอยแน่นอนนะสองวันนี้ โอ้ เจียแล้ว กดกอริงเกอร์แบบกลางอากาศ มาแล้วลูกพี่ผมไอไดโนเสาร์ โอ้ เอา โอ้ เปิดบาลอนเลยคิดอะไรไม่ออก แหมมันมากมันเกิน น้อง ผ่านมาอีกประมาณยี่สิบวินะมีการ fight กันเกิดขึ้นอีกหนึ่งรอบบัฟแพนอนกำลังจะกระโดดลงมานะแล้วกระโดดลงมาปักใส่หัวเคซันเต้ไปนะตอนนี้โดน root ของวารัสนะจาวานเข้าไปฮุกวงในพร้อมการตีใส่วารัสนะจังหวะนี้ Pantheon แฟดมาฆ่าวารัสไปได้นะแล้วไล่ใส่เคซันเต้มาจังหวะนี้ ปับปับ โอ้โหเคซันเต้ไม่เบานะคนนี้ไม่เบานะ โอ้หนอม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 หายไปเลย โอ้ รับสวย แฟต อ๋อไม่มีมีก็น่าจะแฟตอะ หลังจากทีมฝั่งสีแดงนะชนะ fight ไปอะก็เปิดบารอนนะเป็นการเฉลิมฉลองอะบารอนตัวนี้เคนเต้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ item ค่อนข้างพร้อมที่จะบวกมากๆนะหกชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วจาวานปักธงขึ้นไปข้างบนแล้วก็รัดบารอนมาได้นะทีมฝั่งสีแดงตัดสินใจว่าจะถอยด้วยกันนะ โอ้ทีมบอลคนเด้งไปแทง อี คิว หนีอะ คนละดูเคนเต้อะ ไอ้เชี่ยเขาเดือดเกินวะ เดือดอยู่คนเดียวนะทีมไม่เคยเดือดกับเขาเลยนะ โอ้โห โอ้ เอา เดือดมากเดือดจัด โอ้ Pantheon ตัดสินใจกด ulti ลงไปแล้วปักลงไปในหัวของโชแกนนะนามีฟองไปไม่โดนโชแกน knock up โดนไปสองตัวเซรีกดแฟตอามาแล้วก็ทำ damage แบบเร็วมากๆนะ แหมวารัสอะ ตามเพื่อนไม่ทันนะบอกเลยเกมนี้วารัสตามเพื่อนไม่ทันจริงๆฝั่งข้ามนี่คือซิ่งจัดแล้วก็กดยอมอะขอบคุณมาก คลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ